ถ้าเธอไปเติมฟิลเลอร์หน้าผากแล้วขรุขระไม่เรียบนะคะ เธอจะต้องรีบให้แพทย์เนี่ยสลายออกอย่างรวดเร็วนะคะ คือเวลาเติมฟิลเลอร์หน้าผากอ่ะมันจะต้องเรียบเนียนหลังทำทันทีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหมอบอกว่ารอ 7 วัน 14 วันก่อนให้มันเรียบเนียนแบบนี้ไม่ใช่นะคะ โดยเฉพาะการที่แบบว่าขรุขระมากๆขรุขระแบบทั่วๆนะคะ ถ้ามันเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะรอได้หรือมาเกลี่ยมาปรับได้ หรือมาเติมเพิ่มเพื่อให้มันดูเรียบมากขึ้นได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันดูขรุขระมากขรุขระทั่วๆเนี่ยควรจะรีบสลายโดยเร็วนะคะ แล้ว การเติมการแก้ไขฟิลเลอร์หน้าผากที่มันขรุขระเนี่ยมันสลายยากมากๆ บางครั้งสลายไปแล้วอะเธอมันไปสลาย ไฮยานะที่มันอยู่ในผิวอยู่แล้วตามธรรมชาติ มันก็จะยิ่งทำให้หน้าผากเธอมันดูอาจจะขรุขระมากกว่าเดิมนะคะ บางครั้ง สลายไปแล้ว 2-3 รอบ มันก็ยังไม่ดีขึ้น ฉันก็เลยคิดว่าถ้าฉีดขมับมาแล้วขรุขระบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีการสลายโดยการใช้อัลตราซาวด์นะเพื่อให้สามารถ สลายได้อย่างถูกจุด ถูกตำแหน่งนะคะ ไม่ใช่สลายสเปะสปะสลายไปโดนเนื้อเยื่อที่มันดูปกติ อาการขรุขระเนี่ยมันก็จะยิ่งแย่กว่าเดิม ยิ่งบานปลายมากกว่าเดิมนะคะ แล้วเวลาที่เธอฉีดฟิลเลอร์หน้าผากนะคะ พยายามเลือกแพทย์ดีๆนะคะ เลือกแพทย์ดีๆนะ เพราะว่าหน้าผากมันแน่นมันบาง นะ โอกาสที่จะเป็นก้อนที่จะไม่เรียบมันสูงมากนะคะ หมอหลายๆคนนะฉีดจุดอื่นสวยมากๆเลย แต่เขาก็ยังไม่รับฉีดฟิลเลอร์หน้าผากเลย เพราะว่าเป็นจุดที่ฉีดยากทำให้เรียบได้ยาก ถ้ามือไม่แม่นจริง เกลี่ยไม่ดีจริงอ่ะเธอโอกาสเป็นก้อนสูงมากๆนะคะ แล้วก็เวลาฉีดฟิลเลอร์หน้าผากพยายามฉีดแค่ให้กระดูกที่มันยุบมันเต็มขึ้นเท่านั้นนะคะเนี่ยเช่นกระดูกยุบตรงหน้าผากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ อย่าพยายามฉีดให้มันโหนกนูนเป็นปลาหมอสี นะ ถ้าเธอฉีดให้โหนกนูนเป็นปลาหมอสี เวลาที่มันสลายอ่ะถ้าเธอมันจะเป็นก้อนๆนะมันจะเป็นขรุขระขรุขระดูไม่ค่อยเรียบ ดูไม่ค่อยเนียน แต่ถ้าเธอฉีดแค่ตรงกระดูกที่มันยุบนะคะ มันเต็มขึ้นอ่ะ เวลาสลายอ่ะมันก็จะกลับสู่สภาพ ใบหน้าเดิมของเธอนะคะ ที่กระดูกมันยุบมันก็เป็นสภาพหน้าเดิม แต่ถ้าเธอเติมนูนเติมโหนกนูนเป็นปลาหมอสีอะค่ะนะ อย่างเช่นว่าเธอไปเติมตรงนี้เยอะเกินไปอะตรงนี้มากๆให้มันโหนกนูนเป็นปลาหมอสีอะเวลาสลายมันจะเป็นอีกข้างๆอะที่มันเติมน้อยๆมันจะสลายก่อนมันจะเป็นก้อนๆนะมันจะเหลือแต่ก้อนๆอยู่ตรงกลางๆตรงนี้จะเป็นกุขระกุขระนะคะ นะจ๊ะฝากแค่นี้เลยนะ